กลับบ้านค่ะทุกคน <laughs> วันนี้มีเรื่องมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอ่าโรงแรมให้ฟังนะคะ เป็นตาอยากหัวนะคะทุกคน
Men jag är vacker på våran bil.
Ja, very much vatten. Vatten.
Yeah, because they stay here. Kan tänka här. See, very fint.
Ja.
Hej då, Kalmar.
ค่ะตอนนี้ข่อยกับพ่อใหญ่ก็มาฮอดบ้านแล้วนะคะทุกคน อ่ามาฮอดบ้านก็อ่ามาทอดไข่อ่าให้พ่อใหญ่กินแล้วเราก็ขึ้นไปพักผ่อนแล้วล่ะค่ะแล้วทีนี้ข่อยก็คิดฮอดอาหารอีสานบ้านเฮานะคะข่อยก็เลยมาเฮ็ดเมนูเดิมๆนี่กินนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะทุกคนตำแครอทใส่ถั่วพุ่มถั่วแขกนะคะ แล้วก็ขนมจีนก็มีผักผักโขมนะคะทุกคน ค่ะกินแก้เมื่อยนะคะ แก้แบบว่าอาอาการสะลึมสะลืออาการเมื่อยลดเมื่อยล้าพอมากินแบบนี้มันก็จะ หายเมื่อยนะคะ มาค่ะทุกคนบาดนี้เรามากินตำแครอทแซ่บๆกับขนมจีน ด้วยกันนะคะ แก้ เมื่อยนะคะ กันได้กินได้ยังแต่ว่าข่อยบ่ใส่เผ็ดหรอกค่ะทุกคนข่อยใส่แค่สองเม็ดเองนะคะบักพริก นั่นแหละ วันนี้ข่อยสิเว้าเรื่องอันโรงแรมให้ทุกคนฟัง โรงแรมที่ไปพักแหมทุกคน เมื่อพ่อใหญ่เลาจองโรงแรมวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะคะยี่สิบเอ็ดอ่ากันยา อ่าเป็นอ่าจองแล้วที่นี่ ก็บ่สามารถที่จะอ่ายกเลิกได้โอ้ยเส้นผมค่อย <laughs> นะคะ แล้วอัน พอจองเสร็จแล้ว อ่า แบบว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายนะคะถ้าเราจองแล้วก็คือเราบ่สามารถที่จะยกเลิกได้นะคะพอจองเสร็จได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละเขาเลยส่งอีเมลมาว่า อ่าจะต้อง เอาอันจะต้องมีค่า อ่าผ้าปูเอ้ยหยังก็ปลอกหมอนปลอกผ้าห่มนำว่าซั่นค่ะทุกคน อ่าถ้าถ้าบ่ให้ทางโรงแรมจัดให้ก็คือให้เราเอาไปนำว่าซั่นค่ะ อ่าแล้วที่นี่แล้วก็ค่าทำความสะอาดนำว่าซั่นค่ะทุกคน นั่นแหละ ข้อยก็เลยว่าเอ้าเขาคือบ่แจ้งบอกแต่ก่อนสิอันนี้ ตอนแรกพ่อใหญ่ฝรั่งพยายามที่จะยกเลิกแต่เขาบ่ให้ยกเลิกคือเราจะต้องเสียเงินไปเลยนะคะ นั่นแหละก็เลยได้จำเป็นต้องเอาแล้วที่นี่ในห้องนั้นมันผัดมีสองเตียงนะคะสองเตียงก็คือมีสองชุดของผ้า อ่าคลุมเตียงแล้วก็ปลอกหมอนปลอกผ้าห่มจั่งซี้นะคะอ่าชุดละร้อยห้าสิบสองเตียงก็คืออ่าสามร้อยนะคะแล้วที่นี่ อ่าค่าทำความสะอาดอีกสองร้อยนะคะทุกคนขนาดอ่านอนซื่อๆอาหารเช้าก็บ่มีนะคะทุกคนคันอาหารเช้าก็อ่าคนละร้อยห้าสิบนะคะแต่ว่าข้อยกับพ่อใหญ่ก็เลยบ่กินก็เลยอ่าเช็กเอาต์ อ่า แปดโมงเช้าก็เลยกลับบ้านเลยนะคะตอนแรกพ่อใหญ่ว่าจะพาไปซื้อฟักทองอีกข้อยว่าบ่ซื้ออีกดอกเอาแค่นี้แล้วก็ซื้อมาหน่วยเดียวค่ะทุกคนนั่นแหละแล้วอ่าค่าห้องกับค่าทุกอย่างนะอ่าเบิดประมาณ พันสาม นะคะทุกคน พันสาม พันสี่ นี่แหละ บ่ดีบ่ดีบอกเลยว่าบ่ดีแพงซื่อๆอ่า แต่ว่าหม้องที่ไปเคยไปน่ะ อ่าสองปีที่แล้วนะคะหม้องหั้นน่ะดีห้องกว้างมีห้องน้ำก็กว้างใหญ่มีเตียงก็อ่ามีหม้องนั่งจิบกาแฟมีตู้เย็นมีหยังนะคะพันหนึ่งแต่ปีนี้เขาเพิ่มเป็นพันแปดนะคะนั่นแหละ แต่ว่ามันก็คุ้มเด้ทุกคนมันห้องใหญ่มันสะดวกสบายอันนี้น่ะเฮ็ดหยังบ่ได้เฮาวางแต่กระเป๋าก็เต็มแล้ว โอ้ยข้อยนายหลายนั่นแหละมาค่ะบัดนี้ข้อยจ่มไปให้ฟังแล้วก็มากิน นะคะ ตื่นมื้อเช้า <laughs> บ่ได้กินกาแฟอยู่พุ่นเลยค่ะทุกคน อืม นี่แหละ คิดฮอด คิดฮอดอาหารอีสาน อืม กินแบบ เมื่อยๆเลย กินแบบเร็วๆเลยนะคะทุกคน ทุกคนข้อยสิเว้าหนึ่งให้ฟัง ตั้งแต่ก่อนข้อยสิทำ YouTube ข้อยเป็นคนกินช้ากินอืดอาดยืดยาดเว้าก็อืดอาดยืดยาดข้อยก็เลยต้องขอขอบคุณ YouTube นะคะที่เฮ็ดให้ข้อย เฮ็ดอิหยังก็ไวกินก็ไวเว้าก็ไวกว่าเก่าจั่งซี้น่ะค่ะ มันก็อยู่ที่แบบว่าเราฝึกฝนเราเว้าทุกมื้อเราทำแบบนี้ทุกมื้อมันเลยเฮ็ดให้เราเปลี่ยนได้น่ะค่ะทุกคน แต่ก่อนน่ะ อ่า เวลาที่ข้อยเว้าน่ะจนหมู่รำคาญน่ะค่ะหมู่จนว่าทนฟังบ่ได้เพราะว่าข้อยเว้าช้า แล้วกินคือกันข้อยก็จะอิ่มลุนหมู่ตลอดนั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้น่ะ กินไวค่ะทุกคน บางครั้งกินไวหลายอาหารบ่ย่อยเราเคี้ยวอาหารบ่บ่อ่าละเอียดจั่งซี้มันก็เฮ็ดให้เราท้องอืดท้องหยังนั่นค่ะ แต่มันก็มีผลดีและผลเสียคือกันล่ะค่ะเรื่องการกินไวแต่ว่าก็เอาพอดีนะคะทุกคน นั่นแหละ แต่ก็ขอบคุณ YouTube นั่นล่ะค่ะ ที่เฮ็ดให้ข้อยปรับเปลี่ยนนิสัยได้นะคะจากเป็นคนอืดอาดยืดยาดก็เป็นคนคล่องขึ้น แต่ว่าข้อยทำงานเร็วเดะค่ะทุกคน แต่ว่าการใช้ชีวิตประจำวันการเฮ็ดอิหยังนี่อาจจะเซ่อซ่าแหน่จักหน่อยเงอะๆงะๆนะคะ แต่ถ้าทำงานรับจ้างทำงานเอาจริงเอาจังนะข้อยแบบว่าทำงานเร็ว นะคะมาค่ะบัดนี้เว้าดูหลาย ผักขมปอบอายค่ะทุกคน อืมแซ่บมากค่ะแซ่บอืมทุกคนเพราะว่าเขาจะกินมาเบิดเบิดคือเก่าถ้วยบางใหญ่ก็กินเบิด